สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัทเทคันเทอร์นะคะ ช่องนี้มีแต่ความสุขค่ะ ขอโทษที่ต้องหัวเราะคือตอนเนี้ยสภาพของการอัดคลิปของน้องหวานเนี่ยค่ะ มันแบบสุดมากจริงๆค่ะ น้องหวานน่ะลืม tripod มาใช้สภาพของการทำคลิปวันนี้เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
สภาพมันเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอันนี้นะคะน้ำหวานจะไว้บนตรงนี้นะคะ โอ้กายกรรมชัดๆเลยค่ะเข้าใจยังคะทำไมมันหวานถึงขำขนาดนี้น้องหวานจะมา haul ของที่น่าสนใจที่น้องหวานเพิ่งได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าใครติดตาม ไอ จี ของน้องหวานนะคะ adante underscore selected หรือว่า Facebook ของน้องหวานนะคะ adante contemporary N W ก็จะเห็นว่าเมื่อวันจันทร์นะคะน้องหวานได้ลงคลิปน้องหวานวาดอันนี้ แล้วก็ใช้ของใหม่ๆเยอะเลย ซึ่งก็คือเหล่านี้ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแบบเจาะลึกกัน ของเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่น้ำหวานได้มาในช่วงประมาณ สองสาม สัปดาห์นี้ คือตั้งแต่ประมาณกลางเดือนกุมภานะคะ จนต้นเดือนมีนาฉะนั้นน้ำหวานเลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่น้ำหวานก็ได้ใช้มาระยะหนึ่งแล้ว ก็คิดว่าพอจะเข้าใจ norms ของน้องๆระดับหนึ่งแล้วนะคะ มาเริ่มต้นตัวนี้เลยดีกว่า วันนี้นะคะทุกคนจะเห็นเอ่มกล่องพยายามจะแบบตัดไม่ให้เห็นแล้วกันนะ <laughs> ตัวแรกน้องคือดินสอบอกว่ามันจะไม่มีวันสึกหรอไม่มีวันหมดอายุ อันนี้คือน้ำหวานใช้ประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะคะ หัวก็ยังเป็นแบบนี้อยู่น้ำหวานฉงนสนเท่มากว่าหัวเขาเป็นอะไร เห็นว่าหลักการทำงานไม่ค่อยต่างกันกับ metal pencil metal pencil น้ำหวานคุ้นๆว่ามียูทูบเบอร์เป็นสายศิลปะ ถ้าน้ำหวานเข้าใจไม่ผิดนะคะ น่าจะชื่อคุณอะตอม ได้เอา metal pencil ดินสอนิรันดร์รีวิวแล้ว metal pencil ตัวนั้นเนี่ย การทำงานของเขาคือเป็นการที่ oxidize ระหว่างหัวโลหะกับตัวกระดาษให้เกิดการเสียดสีจนมีรอยอะค่ะ มันก็มีรอยที่คล้ายๆกับดินสอ ข้อเสียของตัว metal pencil ตัวนั้นนะคะ ก็คือว่ามันจะลบไม่ได้ อันนี้คือเท่าที่อ่านรีวิวนะน้ำหวานยังไม่เคยได้ใช้เอง แต่ตัวนี้น้ำหวานซื้อมาในราคา สิบสาม บาทค่ะ เดี๋ยวน้ำหวานลง link ทุกอย่างเอาไว้ให้ที่ description box นะคะ เป็นร้านจากจีนรอประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์ body เขาก็ copy Lamy มาเต็มๆเลยค่ะ หัวของเขาข้าพเจ้าพยายามจะขูดๆอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรหลุดออกมานะคะ ก็ไม่รู้ว่า actually มันเป็นอะไรนะน้ำหวานใช้อย่างสมบุกสมบันพอสมควรน้ำหวานให้นักเรียนน้ำหวานใช้เขาเขียนมือซ้ายแล้วเขากำอย่างนี้เด็กเล็กๆอะค่ะเขาก็ใช้แรงเยอะนะ ก็ยังไม่สึกอะไร ฉะนั้นก็คิดว่าคงจะสึกช้าอยู่ค่ะน้ำหวานคิดว่า left handed น่าจะชอบนะคะ คือเขาไม่มีผงของดินสอค่ะ อย่างเช่นพอเราเขียนเขียนไปอะบางทีมันจะมีผงผงใช่ไหมแล้วมือเราฟืดมันก็จะเป็นรอยดำๆมานะ เดี๋ยวน้ำหวานจะทำให้ดู คือวันนี้ในการรีวิวของเราเนี่ยข้าพเจ้าจะมีการ journal ด้วยนี่ นี่คือน้ำหวานร่างรูปดินสออันนี้ไว้แล้วนะคะ คราวนี้น้ำหวานจะขีดเส้นอย่างนี้ เนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆดินสอเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้นะคะ ถ้าเทียบกันกับตัว metal pencil นะ ถ้า metal pencil ไม่สามารถใช้ลบๆได้จริงๆ ก็แสดงว่าอันนี้มัน work กว่า เพราะว่ามันสามารถลบได้ มันก็จะแบบกองแกงนิดนึงพัสดุอะเดี๋ยวน้ำหวานจะลบนิดนึงให้ดูนะคะ มุมนี้นะคะ ชุบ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 เนี่ย น้องก็ลบได้ดี ถามว่าเต็ม ห้า ให้เท่าไหร่ก็คือให้ ห้า ดาวเลยเพราะว่าราคาก็ work มากไม่ถึง ยี่สิบ บาท ตัวแบบวัสดุของเขาเงี้ยค่ะ หน้าตาเขาก็สวยงามดีนะ ชิ้นที่สองค่ะ นี่คือปากกา Ninipie นะคะ บางคนอ่านว่า Ninipie น้ำหวานดูรีวิวใน YouTube ช่อง เจ็ด Pens นะคะ แล้วก็แบบเฮ้ย เราอยากได้ อยากได้มากๆ ก็เลยลอง search คำว่า Ninipie เนี่ยลงไปใน Shopee นะคะ แล้วก็ได้ร้านนี้มาถือว่าราคาโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานลงลิงก์อีกทีนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยพิเศษอย่างมันคือปากกาไฮไลท์นี่แหละค่ะ แต่มันมีสองอันไส้เล็กกับไส้ใหญ่ แล้วสีมันก็จะเป็นไปตามนี้เลยค่ะ ก็คือไฮไลท์เป็นสีนี้แล้วก็สีนี้คู่กัน เขาจะมีสีอยู่ สอง แบบคือสีตัวคลาสสิกนะคะ แต่คลาสสิกน้ำหวานดูแล้วน้ำหวานจะ happy กันแค่ สอง อันนี้น้ำหวานก็เลยซื้อแค่ สอง สีของคลาสสิกนะคะ และอันนี้คือพาสเทลนะ ซึ่งดูแล้วก็ happy ทุกตัว นี่คือสีของพาสเทลนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานสวอชให้ดูค่ะ และการสวอชของเรานะคะ เราจะไม่สวอชแบบเฉยๆนะ เราจะแบบว่านี่มีการทำเป็น journal เบาๆตามไปด้วยนะคะ ถ้าเป็นปกติแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนด้านเหมือนกับหยิบอันใหม่ อันนี้ไฮไลท์มาเปลี่ยนหัวด้านนี้เอามาแล้วสลับปอกด้านนี้ไม่ต้องเลยค่ะ เราทักทุกอย่างทำแค่พลิกไปพลิกมาแบบนี้ แล้วองศาเขาคิดมาแล้วค่ะว่ามันจะไม่รบกวนกันนะคะ เดี๋ยวน้ำหวานให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือของด้านนี้นะคะ แล้วก็ข้างบนนี้คือของด้านนี้ สวยเนาะ match สีสวยมากเลยค่ะ มาที่เซตเป็นสีพาสเทลนะคะ น้องก็ดีอ่ะ น้องดีจังเลยน้ำหวาน happy มากเฮ้ยไอเดียเขาดีอ่ะ คือมันใช้งานง่ายมากน้ำหวานนะลองใช้สองอาทิตย์เลยเวลาน้ำหวานรีบๆจดอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะน้ำหวานก็ได้ไม่ต้องมานั่งพะว้าพะวงอะไรเงี้ย การซึมทะลุของน้องนะคะน้ำหวานว่ามันเหมือนกับ My Color ค่ะ My Color My Liner แบบไหน Ninipie แบบนั้นเลย swatch มาได้แบบนี้ ถัดมาอีก สอง ชิ้นคือสุดมาก ราคามันดีมาก Shimmer Solid Watercolor นะคะ คือสีน้ำที่เป็นก้อนๆ แล้วเป็นแบบ metallic ด้วย นี่ น้ำหวานนะเริ่มต้นเห็นจากร้านขายอุปกรณ์ paint เล็บแล้วเขาก็ขายอยู่ประมาณเกือบ สองร้อย บาท น้ำหวานก็ search ไปเรื่อยๆนะคะ จนเจอร้านเนี้ย เดี๋ยวน้ำหวานลงลิงก์ให้น้ำหวานจำชื่อร้านไม่ได้ แต่ร้านเนี้ยส่งที่ไทยด้วยนะคะ สี่สิบเก้า หกสิบเก้า ราคาดีมากๆ แล้วน้ำหวานสั่งนะเช้าของวันหนึ่ง เช้าวันรุ่งขึ้นได้แล้วภายในยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะค่ะ จริงๆมันจะมีตัว สิบสอง สีที่เป็นสีชื่อว่า Vintage ก็จะเป็นสีแนวๆตัวนี้ค่ะ สิบสอง สี แต่มันหมด เออ เสียดายมากเลยอะเรามาสวอชสีกันเถอะ มันก็จะเป็นแบบนี้มานะคะ แล้วก็จะเป็นเหมือนลิ้นชักอย่างเงี้ย เดี๋ยวน้ำหวานจะเรียงสีตามอันนี้เลย คือเหมือนจริงๆเขาไม่ได้ทำให้มันออกสีอะค่ะ เหมือนเขาจะสร้างเอฟเฟกต์ของภาพมากกว่านะคะรู้สึกของน้ำหวานนะ พวกเหล่าสีทองๆทั้งหลายอะค่ะ พอไปอยู่บนพวกสีน้ำสีน้ำตาลนะคะ สวยม ให้ดูใกล้ๆ นี่ความวิบวับแวบของน้อง น่ารัก อย่างอันเนี้ยน้ำหวานลงสีไปแล้ว แล้วน้ำหวานก็เอาน้อง shimmer แปะไปอีกทีหนึ่งเห็นปะคะ มันก็จะทำให้สีน้ำของเรามันดูพิเศษขึ้นมา แต่ว่าอันเนี้ยน้ำหวานลงสีล้วนๆไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้มีสีน้ำมารอง ก็จะเห็นว่านี่ขนาดน้ำหวานใช้ตัวสีเข้มสุดนะก็จะแทบมองไม่เห็นเลย ฝั่งเนี้ยน้ำหวานกะว่าจะวาดเป็นกล่องอันนี้นะคะ แล้วก็มี swatch แต่ว่าอันเนี้ยมี twelve colors แล้วน้ำหวานรู้สึกว่าถ้าอัดเข้าไปในกล่องมันจะแบบไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ย ก็เลยจะ swatch แบบข้างๆตรงนี้ นี่สีสวยไหม สียังสวยเลย ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตัวสีน้ำสองตัวเนี้ยน้ำหวานคิดว่าไม่ถึงขั้นระบายเป็นตัวหลักได้อะไรขนาดนั้น และก็ถึงเวลาที่น้ำหวานจะมา journal นะคะ น้ำหวานก็วาดอุปกรณ์เครื่องเขียนที่น้ำหวานรีวิววันนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆจะเป็นส่วนที่น้ำหวาน swatch เอาไว้ตอนต้นคลิปนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะน้ำหวานก็เขียนมาอย่างนี้โดยที่หวานเลียนแบบจากพวกอันนี้ใช่ไหมคะ เส้นบางอันนี้จะเป็นเส้นสีเดียวกับตัวที่เป็นเส้นเล็ก แล้วก็เส้นหนาตัวนี้ค่ะจะเป็นเส้นสีเดียวกับอันนี้ คือตัว packaging ของเขาอะค่ะสามารถบอกเราได้เลยว่ามันมีสีอะไรบ้าง แล้วเราก็ลงสีตัวที่สองนะคะ คือน้องดินสอไม่ต้องเหลาน้ำหวานใช้ปากกา Posca ในการลงค่ะโดยที่น้ำหวานก็ไม่ได้ลงสีแบบละเอียดมากนะคะ เพราะว่าตรงขอบๆน้ำหวานจะเก็บพื้นที่เอาไว้ตัดเส้นค่ะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะน้อง Pentel Sign Me นะคะ ส่วนพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะน้ำหวานจะใช้ Faber-Castell Fast Dry หัว ศูนย์จุดเจ็ด ในการลงค่ะ การ journal สุดท้ายของเรานะคะ คือส่วนนี้ค่ะ ก่อนจะตัดเส้นออกอยากลงสีก่อนนะคะ ก็ใช้ Pentel Touch ในการลงสีค่ะ จากนั้นก็ตัดเส้นด้วย Faber-Castell Fast Dry หัว ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ น้ำหวานพยายามทำกรอบตรงแผ่นของส่วนที่น้ำหวานได้สวดสีของสีน้ำไปนะคะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างอ่อนค่ะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ถึงเวลาปลดปล่อยจินตนาการตกแต่งกันดีกว่านะคะ ตัวสติกเกอร์นี้นะคะ เป็นสติกเกอร์ผ้าค่ะ น้ำหวานได้มาจากร้าน มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ น้ำหวานก็แต่งผสมกันกับกับ Posca นะคะ จากนั้นนะคะน้ำหวานก็เขียนบรรยายถึงความรู้สึกต่อน้องๆอันน่ารักทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ซึ่งทางเราก็คลั่งรักไปนิดนึงนะคะ ไม่มีพื้นที่ให้เขียนถึงอันที่สามนะ ก็เลยต้องเอากระดาษมาแปะเสริมนะคะ ท้ายที่สุดนะคะ แม้ว่าจะแทบไม่มีพื้นที่ให้เขียนแล้วแต่น้ำหวานยังเห็นว่ามันยังโล่งอยู่นะคะน้ำหวานก็ต้องวาดนู่นนี่นี่นั่นเป็น doodle เล็กน้อยๆอัดยัดเยียดลงไปนะคะ ให้มันแบบเต็มๆตามสไตล์ถมนิซึมของเรานะคะ เรามาดูกันใกล้ๆนะคะว่าภาพรวมเป็นแบบไหน จบแล้วนะคะกับคลิป haul ของที่น้ำหวานเพิ่งได้ช่วงนี้ปากกา Ninipie นะคะ ดินสอที่ไม่ต้องเหลาและสึกช้ามากๆด้วยนะคะ รวมไปถึงนี่สีน้ำเมทัลลิกค่ะ ส่วนไหนที่หวานรีวิวไม่ชัดเจนนะคะ มีคำถามคอมเมนต์คุยกันได้เลยค่ะ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ที่ description box นะคะ ก็ตามไปตามกันได้บางอย่างเริ่มเหลือน้อยกันแล้วนะ ถ้าชอบถ้าใช่คลิปแนวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะ ใครมี Twitter นะคะ please follow at study ideas underscore ค่ะ Facebook fanpage คือ adante cantibile N W ไอ จี นัวมี สอง อันนะคะ คือ adante underscore pp และ adante underscore selected ค่ะ แล้ววันนี้ก็ลากันไปแล้วนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนนะคะ เสริมกำลังกายกำลังใจให้เข้มแข็งพร้อมสู้กันกับช่วงเวลาอันยากลำบากนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ love you and God bless y'all.